เดี๋ยวขึ้นไล่เนี่ยพอดีแย่ คนนั้นมันยังไง
มาอยู่ทางนี้แล้วแม่
เอาซอยกันซอยกันซอยกัน
ไปไปไป
โอ้เนี่ยนากองขาด
หากองที่ขาดลงลงทุกคน
จับเลี้ยงเขาให้เขากองนั่นไม่เนี่ย
บรรยากาศพี่น้องบ้านเฮาครับเคลื่อนย้ายกอง เอากองเพลนะครับ ออกจากศาลา ขึ้นเอาไว้ที่หอระฆังครับ หอกองเพลหอระฆังเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับพี่น้องขยับมาเรื่อยๆแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บหน่อยไหม เดี๋ยวนะ
เพราะว่าน้ำหนักของกองเพลนี่ก็ หลายเติบนะครับหนักถือว่าหนัก700-800 โลได้อยู่มั้งเนี่ย ด้วยความร่วมแรงร่วมใจครับ ของพี่น้อง ชาวบ้านโนนธาตุเฮา สามัคคีคือพลัง ค่อยๆซอยกัน จับซอยกันเยี่ยนไปเรื่อยๆครับ
ลงกลางดึงขึ้นอีกนิดนึง ดึงขึ้นเลยนึง
กาว่าหนาเอาหนึ่งสองสาม
เอา ตั้งมาดิ
หนึ่งสามห้อง หัวเข้าหัวเข้าใส่
แรงไม่ออก
หัวเข้าใส่
ทำไปไม่ทั้งหมด เอาเลยวะ
อาจารย์ดึงแล้วไปเนี่ย
ดึงตัวเสียกันมามัดเลยเนี่ย เอามาต่อนะดึงขึ้นพุ่นไปส่งไปเพิ่นตัวซอยกันตัว
ขวาข้องกัน
ซอยเข้าตัว
สิเบี้ยงขึ้นมาขึ้นสิขึ้นแบบได้ปะ
เลี้ยงตัวบ่
ไอ้ตัวแยกอ่ะเตี้ย
วันอาทิตย์เราขึ้นไปเจ้าขึ้นเลย
จังไหนผมยังงงเลย
โจมซุกโยกขึ้นเสียเลย
พูดมาเลย
มัดอีกแล้วมัดตรงไหนไปซอยเด้อข้างในดึงซอยซื้อเด้อ
เอามาเกี่ยว ลงไปลงลงไป
ลงไปใส่ร่องเลย
ลงไปเลย
เอ้า
บัดไป
อ้าว ร่วมแรงร่วมใจครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง
ไปก่อนไหม มันเนิ่นมันเนิ่นก็ได้เอา
ขึ้นกันไหม
พอ
เอา
ไปเลี้ยงไม้ที่ไหม
มามามาซอยกันเด้อ
เอา เลย
เอาไป
เข้าเด้อ
ไป
หนึ่ง
เอา
สองสาม
เอา
ให้มันหัวสัก หัวสักไปสักกันเด้อ
โอ้โห หลากหลายเลยพี่น้อง
ขาห่างใส่ เอาขาห่างใส่ตู้เข้ามา ไม่มา เอาไม้มา เอาไม้มาสอดนี่ก่อนนะ เอาไม้มาสอดนี่ เอาไม้มาสอดนี่ครับ เอาไม้มาใส่นี่นำน่ะ เอาไม้มาใส่นี่นำ
คนบ่ได้ดีด้วยเนาะ
โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีครับ ของพี่น้องบ้านเฮา อ้าว ปรบมือ ปรบมือครับ สุดยอดอีหลีครับ พี่น้องบ้านเฮา สามัคคีคือพลังนี่แหละครับ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจครับ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เรียบร้อยแล้วครับวันนี้
หมุนใหม่เด้อ หมุนใหม่เด้อ หมุนใหม่ หมุนใหม่ หมุนใหม่บาดเนี่ย ช่วยกันหมุน ไล่ ยกขึ้น ยกขึ้น หมุน หมุน หมุนเด้อ เชียง เชียงมาหมุนซอยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มันจะได้ไปอยู่ทางพุ้นเด้อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไล่เสือมันหอดเด้อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งบ่ หนึ่ง สอง สาม
ครับ ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยเสร็จสิ้นสำหรับการเคลื่อนย้ายกลองเพลขึ้นมาเทิงหอระฆังเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ความสามัคคี สามัคคีคือพลัง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จได้ด้วยความสามัคคีนี่แหละครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วน้ำออกมาบ่ น้ำอยู่
เห็นบ่
ฮะ มันบ่เสมอ
ฮะ